ตกแล้วจ้ะตกแล้ว เดี๋ยวค่อยยับขึ้นไปข้างในเด้อ อืม น้อย ง่าย ไปไหมพี่น้องหรือเกือบ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนจ้ะมาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องอุ้ยมาพร้อมฝนห้องเหิมๆอยู่เพิ่งหัวข่อยอืม ครึ้ม อันนี้สองทุ่ม มาบัดพี่น้องข่อยได้อิหยังกินบ่ได้ผัดกระเฉด ฟ้าฮ้อง เข้าไปเฮา <laughs> ฝนสิตกห้ำผัดกระเฉดใส่อันหมูสามชั้นมา ข่อยสั่งผัดกระเฉดผักกระเฉดมากระเฉดน้ำ เออข่อยเลยอยากกินผัด ผัดเหลาใส่หมูสามชั้นแซ่บๆอืม นี่ มาจ้ะแซ่บๆน้ำข่อยมาเด้อ ข้าวตะบอกอย่างน่ะกิน มีพริกน้ำปลาด้วยนะจ๊ะ พริกน้ำปลาพริกน้ำปลา ใส่ข้าวยำ อืมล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 ืมอย่าสร้างก่อน ไม่จะกินข้าวบ่แซ่บมาเด้อจ้ะอย่าสร้างกินก่อนข้าว กินข้าวแซ่บ อืม เข้าไปไหมจ๊ะ <laughs> มันสิได้อิ่มหมดล่ะ บ่ห้ำก่อนมันบ่มีหม้องเฮ็ดคลิปค่ะในบ้านรก รกอีหลีจ้ะเจ้าของลูก อือหือ ครับอืมบ่กินโดนหรอ หอมมากผักกระเฉด บรรยากาศเป็นจั่งใด ว่ากึบ ห้องทั้งหัวข่อยเหิมๆเลย อือหืออืม อือหือ ครับ น้ำกระดาษ แซ่บ อร่อยมากอืมอันนี้เป็นอาหารไทย อืม ไม่กินโดนละ ผักกระเฉดน่ะ สองขีดได้ค่ะ อืมอยู่ไทยเขายังแพงเนาะ สมราคาเลยพี่น้อง มา อือหืออืม สั่งของถึงมา ครับ ก็มาคำ ขายให้กับเขาดู บ่ มืดบ่ ว่าง จะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ ฟ้าฮ้องก็บ่อยาก มันหลุด สองทุ่ม อืมลมเย็นดีอยู่ อ่อยๆ ไอ้ยินแต่เสียงฟ้า มีลม บรรยากาศยามค่ำ อืม ทำไมอร่อยจัง อร่อยมากพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อ หืม ตกแล้วจ้ะ ตกแล้ว เดี๋ยวค่อยยับขึ้นไปข้างในเด้อ อืม ง่าย ง่าย ไปไหมพี่น้องถือเกือบ มาแล้วพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนบาดนี้ มาต่อ ง่ายนี่เขามัด ใต้หลังคาบ้าน กำลังแสบนะอืม อืม ฝนเพิ่งตกจ้ะ ฮ้อน มืดบ่ ขออภัยเลย ออกมาบ่ทันแสง ฟ้าเหลือง อืม เรียกว่าสิยำ คิดอยากผัด อ่อนๆเลยค่ะ หมึกกระดาษความหมึกก่อน ผักก็มีแต่บักแตงกับจ้ะ ตัว กล้องข่อยบ่ทนน้ำจ้ะ ไม่ขยับ มาคำมาหมึก ไปแล้วขออนุญาตฝาก ฝากแห้งเลยจ้ะ มันห่อน ต่อแห้ง มืดพร้อมไปน้องว่าเป็นแต่อยู่ บ่เห็นอืมบ่เห็นหยัง นั่งกินต่อนะบ้าง อืมอืมเนาะ เสียงฝาก ปลาแลบ เอาละพี่น้องจ้า สาวเดือนขอไปกินต่อในบ้านเด้อจ้ะเด้อขออภัยถ้าแสงไม่สวย มาค่ำมามืดกับฟ้ามาพอปกติบ่มืดปานนี้หรอกจ้ะฝนสิตก เอาละจ้ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้ะเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว